สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็ยังอยู่ที่วัดป่าเลไลนะครับ ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปบ้านขุนช้างนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ บ้านขุนช้างนะครับ เป็นบ้านทรงไทยนะครับ เป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะครับ ข้างล่างเมื่อก่อนน่าจะโล่งแต่ตอนนี้ก็ทำเป็นห้องนะ ด้านล่างใต้ถุนบ้านนี่ทำเป็นตัวบ้านทำด้วยไม้นะครับ บ้านขุนช้างนะ บริเวณบ้านขุนช้างเนี่ยครับ ก็พื้นที่ก็ใหญ่อยู่นะครับ ข้างหน้าก็จะมีรูปปั้นของนักร้องเนาะก็จะมีฝั่งนู้นก็จะเป็นพ่อสายันสัญญาและพ่อสุรพลสมบัติเจริญเนาะบันไดขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปบ้านขุนช้างนะข้างบนก็จะมีพระเจ้าทันใจแล้วก็มีรูปขุนช้างอยู่นะครับ ก็เหมือนบ้านนั่นแหละครับ และมีพระพุทธรูปนี่ตรงนี้มีการ์ตูนด้วยนะ มาปีที่ผ่านมาไม่มีนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นหุ่นของราชาลูกทุ่งเนาะพ่อสุรพลสมบัติเจริญเนาะเราก็เกิดไม่ทันเนาะนี่ตอนนี้เขามีอันนี้นะเขามีตัวเสี่ยงโชคด้วยครับเนี่ยนี่เหมือนกับนะแต่เป็นแท่งใหญ่ๆเนาะเหมือนเสี่ยงทายนะนี่ตอนนี้นี่ครับ หอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขุนช้างที่นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีรูปอยู่ด้านบนบ้านด้วยนะครับ อยู่หน้าพระเจ้าทันใจนี่ครับขุนช้างตำนานขุนช้างขุนแผนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปที่รูปปั้นพ่อสายันสัญญานะครับ นี่เลื่อนตรงนี้นะครับ ผมมาทีไรผมต้องมาถ่ายนะ เพราะว่าผมใช้เพลงท่านมาประกอบคลิปสั้นนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็แต่ละเพลงนี่ได้วิวดีนะครับนี่สายันสัญญาราชาลูกทุ่ง ยอดฮิตนะครับขวัญใจแฟนๆนะครับ เป็นคนสุพรรณบุรีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรเนาะก็ถ้าอยากรู้ก็พี่ Google นะครับ รู้หมดแน่นอนครับ ก็มีนี่ครับ จะมีตัวเซียมซีตัวเขย่าเซียมซีใบใหญ่ๆให้เรามาเสี่ยงโชคเลยนะนี่สายันสัญญาชัดเจนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นให้เรามาถ่ายรูปให้เราเอาหน้าสวมเข้าไปครับนี่ก็มีขุนช้างแล้วก็วันทองเนาะพิมพิลาไลเนาะแล้วก็ขุนแผนนะขุนแผนพิมพิลาไลแล้วก็ขุนช้างนะครับ เราเอาหน้าไปใส่แล้วก็ถ่ายนะก็ทำให้เป็นสถานที่ศึกษานะครับ ตรงนี้บ้านขุนช้างนี่ด้านหน้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ เข้าไปทางนู้นก็ได้นะ มีคนมาขายลอตเตอรี่ด้วย วันนี้ก็วันที่ 9 นะครับ ที่ผมมา 9 ธันวาคมนะครับ 2568 นะครับ ตรงนี้ก็คือเรือนขุนช้างนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเดินไปที่กลับแล้วครับ เดินไปที่รถนี่ครับ โบสถ์วิหารนี่ก็ยังไม่เสร็จนะทำมาหลายปีแล้วยังไม่เสร็จเลย บรรยากาศที่วัดนี่ใหญ่มากนะครับ ที่จอดรถกว้างมากเลย กว้างจริงครับ วัดป่าเลไลยก์นะ อยู่ในเมืองนะครับ แต่เป็นวัดป่าแต่อยู่ในเมืองนะครับ คนทุกคนมาก็ต้องมาไหว้นะ มาไหว้หลวงพ่อโตนะ ปางนั่งห้อยขานะครับ นี่สัญลักษณ์ตรงนี้เลย ผมชอบเจดีย์เล็กตัวนี้สีขาวนี่ครับ อยู่หน้าวิหารของหลวงพ่อโตเลยนะ สวยนะครับ คล้ายๆกับเจดีย์สามองค์ที่กาญจนบุรีนะ แต่เจดีย์นั้นจะเล็กกว่า ตรงนี้อาคารนี้ก็คือขายวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 take to travel JO1 Official นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ